ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านสมาชิกสื่อมวลชน วันนี้สถาบัน ออกแบบอนาคตประเทศไทย มีผลผลิต Product ใหม่ มาเสนอกับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ทิศทางในการ ปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ เราอยู่ในช่วงของความพยายามที่จะหาทิศทาง หา บทสรุปว่าเราจะนำประเทศชาติในช่วงในโหมดของการปฏิรูปเนี่ย ไปในทิศทาง ที่ แตกต่างไปจากเดิม ที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่าเดิม ที่มีการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมากกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดก็คือมีประสิทธิภาพ มีความโปร่งใส และ มี ความสัมฤทธิ์ผลในการที่จะจัดการบริหารแก้ไขปัญหาของประเทศชาติต่อไป แนวความคิด ที่นำเสนอในวันนี้คือโครงการ คิด สร้าง ชาติ ทั้งนี้ โดยยึดหลักว่าการ บริหาร การ จัดการกับปัญหาต่างๆของประเทศชาตินั้นรวมทั้งการ คิดที่จะปฏิรูป ประเทศไทยนั้นน่ะ จะต้องมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน จาก ทุกวัยทุกฐานะ และ ทุกสาขาอาชีพ วันนี้ เราอยากจะเน้นไปที่เยาวชน จึงนำเสนอแนวคิดเรื่อง โครงการ คิด สร้าง ชาติ เพื่อที่จะให้เยาวชนซึ่งอยู่ในวัยเรียน ระดับมัธยม ระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทหรือแม้แต่ปริญญาเอก แต่อายุต้องไม่เกิน27ปี โดยการรวมทีมกัน เพื่อเสนอแนวคิด ผ่านโครงการ คิด สร้าง ชาติเนี่ย กลุ่มที่จะ เข้ามาร่วมในการแข่งขันเพื่อที่จะเสนอแนวคิดนี้จะแบ่งเป็น 11 กลุ่ม ตามที่สภาปฏิรูป ได้ รับมาดำเนินการตามแนวของรัฐธรรมนูญ ฉบับชั่วคราวที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สาขาต่างๆ 11 สาขานั้นคือ 1 ด้านการเมือง 2 ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน 3 ด้านกฎหมายและกรอบการยุติธรรม 4 ด้านการปกครองท้องถิ่น 5 ด้านการศึกษา 6 ด้านเศรษฐกิจ 7 ด้านพลังงาน 8 ด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม 9 ด้านสื่อมวลชน 10 ด้านสังคมและ 11 ด้านอื่นๆทั้งหมดที่เหลือ ที่คิดว่า แนวคิดในการปฏิรูปประเทศไทยต้องคำนึงถึง และจะต้องให้ความสำคัญ โครงการนี้ ต้องการให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเยาวชน ซึ่งจำเป็นจะต้อง ให้ความสนใจกับทิศทางของบ้านเมืองของประเทศชาติมากขึ้น เพราะจะเป็นผู้รับภาระในการดูแลประเทศชาติต่อไปในอนาคต และ จะต้อง รับภาระต่างๆ ถ้าหากว่า บ้านเมืองเรา ไม่ได้รับการบริหารจัดการดูแลอย่างดีและมีประสิทธิภาพมีการมีส่วนร่วมและมีความโปร่งใสความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเป็นแนวทางหนึ่งที่จะกระตุ้น ให้เยาวชน ให้นิสิตนักศึกษา ให้ผู้ซึ่งสนใจ การบ้านการเมือง เข้ามาสู่กระบวนการ ที่เป็นกระบวนการของการแข่งขันเสนอความคิด ที่ดีเลิศที่ดีเยี่ยม เพื่อที่จะนำไปสู่การ เสนอ เข้าไปให้สภาปฏิรูปเขา รับพิจารณาจากแนวความคิดต่างๆของ เยาวชน ซึ่งตื่นตัวมีความรับผิดชอบมากขึ้นในขณะนี้ เราต้องการที่จะ จัดให้มีการแข่งขัน โดย จะคัดสรรจากกลุ่มที่สมัครเข้ามาใน 11 กลุ่มเนี่ย ให้เหลือกลุ่มละ 8 ชุด แล้วจะให้มีการแข่งขันกัน เป็นรอบๆโดยได้เชิญ บุคลากร ชั้นนำ ที่มีความคิดที่มีความรู้ที่มีประสบการณ์ ทางด้านต่างๆเช่น คุณถวิลเปลี่ยนศรี คุณปรีชาวัชราภัย คุณปณิธานวัฒนายากร แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ ดร.สังสิทธิ์พิยรังสรรค์คุณบุญชัยโชควัฒนา ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล นายแพทย์สุปกรณ์บัวสาย นายแก้วสรรอติโพ เป็นต้น ทั้งหมดเนี่ย จะร่วมกันและคนอื่นๆด้วยที่จะเข้ามาร่วมกันเป็นกรรมการคัดสรรทีมที่ชนะเลิศ ทีมที่ชนะเลิศ จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 100,000 บาท บวกกับโอกาสที่จะได้เดินทางไปทัศนศึกษา ทางด้านการเมือง ทางด้าน การ บริหารจัดการ ทางด้าน เศรษฐกิจทางด้านการศึกษา ที่ประเทศสหราชอาณาจักรคือประเทศอังกฤษ จะได้ไปดูสถาบันการปกครองบ้านเมืองเช่นรัฐสภาของอังกฤษ สถาบันการศึกษาระดับชั้นนำของอังกฤษ โดยจะให้3คนสุดท้ายที่เป็นทีมชนะเลิศบวกกับ อาจารย์ที่ปรึกษา ได้มีโอกาสได้เดินทางและเราจะทำเป็นสารคดีเพื่อประกอบในการนำเสนอต่อสาธารณชน เพื่อสนอง ต่อสภาวะที่ทุกคนทุกฝ่ายทุกระดับทุกสาขาอาชีพขณะนี้ตื่นตัวกับการปฏิรูป ทางการเมือง เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวน นิสิตนักศึกษาเยาวชน ผ่านสถาบันการศึกษา โรงเรียนมัธยมวิทยาลัยมหาวิทยาลัย ทุกระดับในทุกพื้นที่ของประเทศ ให้คัดสรรจัดส่ง ทีมเดียวก็ได้ฮะใน11สาขานี้หรือทุกสาขา ที่กำหนดไว้11สาขา แล้วเราจะมีการคัดสรร ให้เหลือ8ทีมและเริ่ม ในการแข่งขันกันเพื่อที่จะนำไปสู่การได้ผู้ชนะเลิศ เราหวังว่า กระบวนการทั้งหมดนี้ ซึ่ง จะ ทำเป็น รายการผ่านทางฟ้าวันใหม่ จะมีส่วนในการกระตุ้นให้คนไทยทั้งประเทศ ทุกระดับชั้น ทุกสาขาอาชีพ ทุกวัย ได้มีส่วนติดตามตื่นตัว กับแนวความคิดต่างๆของเยาวชน ซึ่งจะเป็นการสร้างความหวังให้กับประเทศชาติ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้ทุกฝ่ายต้องมามีส่วนร่วม เพราะการปฏิรูปประเทศเป็นเรื่องใหญ่เกินไปที่จะ ละไว้ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไปดำเนินการ สิ่งที่เราทำนั้นถือว่าเป็นการรับใช้ประเทศชาติเป็นการนำเสนอเป็นโครงการทางวิชาการ เป็นโครงการ สื่อมวลชนเป็นโครงการของภาค ประชาชน เพื่อนำเสนอความคิดต่างๆเหล่านี้ ให้ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ นำไปถ้าหากอันไหนเป็นข้อดีก็นำไปบรรจุ ในความคิดที่จะปฏิรูป ประเทศชาติต่อไป อันไหนที่ เห็นว่าไม่สามารถปฏิบัติได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ก็สามารถที่จะละวางมันไว้ได้แต่ว่าไม่ปิดกั้นความคิดความริเริ่มของเยาวชน ที่จะแสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้ ด้วยความรับผิดชอบ สร้างสรรค์ และมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ทั้งนี้ก็ขอให้ มีการ สมัครเข้ามาและจะดำเนินการ คัดสรรแข่งขันเป็นรอบๆต่อไปจนกว่าจะได้ รางวัล ชนะเลิศ และดำเนินการทัศนศึกษาณประเทศสหราชอาณาจักรที่ได้กล่าวเสนอไปแล้วขอบคุณครับ
ถ้ามีคำถามเชิญได้เลยนะคะ โครงการคิด สร้าง ชาติ หรือว่าจะเรียกว่าคสช.ได้ไหมคะอาจารย์ <laughs> โครงการคิด สร้าง ชาติเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ เชิญชวนเยาวชนน้องๆ ระดับมัธยมมหาวิทยาลัย หรือว่าใครก็ตามที่อายุไม่เกิน 27 ปีค่ะ รวมทีมกันมา 3 คนใน 1 ทีมนะคะ เราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ
ถึงวันที่ 15 ธันวาครับ
15 ธันวาคมปีนี้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง15ธันวาคมครับ
ค่ะ แล้วจากนั้น 15 ธันวาคมเราก็จะมีการคัดเลือกรอบแรก แล้วก็ประกาศให้ทราบ ทั้งหมดนี้เราจะมี Reality Show ที่นำเสนอในเรื่องของไอเดียความคิดในการพัฒนาประเทศนะคะ ดิฉันเข้าใจว่ามีคำถามเชิญค่ะ
เชิญฮะ
ครับถ้าเกิดเป็นอายุไม่เกิน27 ปีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าจบการศึกษาจากมหาลัยแล้วอะครับแต่ว่าอายุยังไม่เกิน
ไม่มีปัญหาครับ ขอให้อยู่ในวัย 27 ปีโดยเราคำนวณว่าน่าจะอยู่ในวัยที่กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ด้วย น่าจะอยู่ในวัยที่อาจจะเป็นต้นๆของปริญญาเอกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่อยากจะไปตัดโอกาส ขอให้เป็น 27 ปีลงมาก็แล้วกัน ครับ ความพยายามที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมเนี่ยมันไม่ช้าหรอกครับ เพราะว่า ถึงแม้มีรัฐธรรมนูญออกมาแล้วมีกรอบของการปฏิรูปบ้านเมืองออกมาแล้วการมีส่วนร่วมมันต้องกระตุ้น ประชาชนคนไทยต้องมีส่วนร่วมกับการบริหารจัดการกับประเทศชาติที่เรียกว่าการเมืองเนี่ยมากกว่าการเดินเข้าคูหา3 ปีครั้ง2 ปีครั้งหรือทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งไม่เกิน3 นาทีหลังจากนั้นเราปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ คนที่ได้รับการคัดสรรคัดเลือกโดยวิธีถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตามแต่เราไม่สนใจกันอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเป็นการกระตุ้นให้มีความคิดให้มีความเห็นให้มีความต้องการที่จะมีส่วนร่วมจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้หรอกครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะปลูกฝังความคิดนี้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ เยาวชนของเราประชาชนของเราตื่นตัวตลอดไปกับการเมือง ตื่นตัวตลอดไปกับกิจกรรมกิจการสาธารณะครับ โครงการนี้จะเป็น โครงการหนึ่งที่จะกระตุ้นความรู้สึก ความหวงแหน และรู้สึกในหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม ในกิจกรรมกิจการของบ้านเมืองของสาธารณะของสังคม โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเมือง การปฏิรูปครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการตื่นตัวกันอย่างกว้างขวาง ทุกระดับชั้นของสังคม ทุกอาชีพจากทุกภาคส่วนจากทุกภูมิภาคจากทุกจังหวัดเรียกร้องให้มีการปฏิรูป คงจะเป็นที่ประจักษ์กับทุกคน เวลา 7-8 เดือนที่ได้แสดง ความคิดเห็นกัน ในเวทีสาธารณะจนกระทั่งนำไปสู่ จุด ที่จะต้อง มีการ ปฏิรูปกันอย่างจริงจัง มีผู้รับอาสาที่จะเข้ามานำที่จะเข้ามาถือธง แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องประชาชนและเยาวชนจะไม่มีส่วน ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือต้องมีส่วนมากขึ้นนะ
แล้วอย่างนี้มีประเด็นไหนใน11ประเด็นที่คิดว่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องมานั่งคิดกัน
ผมคิดว่าต้องรอให้ คือ งานนี้คืองานที่ต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นคำตอบนี้คงต้องรอ ว่าอันประเด็นไหนที่มีความคิดยังไงที่จะนำเสนอ อันนั้นอันเป็นเรื่องที่11ทีม ที่เขา11อะไร11รายการหรือ11หมู่ที่เขาจะแข่งขันกันเนี่ยจะต้องดำเนินการไม่อยากจะไปล้ำเส้นเขา ในส่วนตัว แล้วก็เราพูดกันบ่อยใน รูปของ ข้อเสนอแนะ สถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยเนี่ยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้นั่นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ ต้องเกิดขึ้น การกระจายอำนาจเพื่อให้ประชาชนมีส่วนรับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่ของเขามากขึ้น ในทุกท้องถิ่นท้องที่เปิดพื้นที่ให้กับเขาเนี่ยคือเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ความพยายามที่จะให้ระบบราชการเป็น มืออาชีพจริงๆปลอดและอิสระจากความกดดันก้าวก่ายเกี่ยวข้อง ทางการเมือง ก็เป็นเรื่องจำเป็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเราก็พูดกันมาตลอด ว่าจะต้อง โปร่งใสจะต้องมีประสิทธิภาพและจะต้องประกันความยุติธรรมให้กับ พี่น้องประชาชนในสังคม ด้วยความมั่นใจเพราะถ้ากระบวนการยุติธรรมไขว้เขว ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่เป็นกลางเนี่ยมันจะทำให้ความยุติธรรมในสังคม ดำรงอยู่ไม่ได้มันก็นำไปสู่ความขัดแย้งมันก็นำไปสู่การเผชิญหน้ามันก็นำไปสู่ความรุนแรง อีกอันหนึ่งที่สถาบัน เรียกร้องและเสนออยู่ตลอดเวลาเรื่องของพยายามที่จะกระจายรายได้อย่าให้มีช่องว่างระหว่างคนที่มีรายได้สูงกับคนที่มีรายได้ต่ำในสังคม มากเกินไปและนานเกินไปในอนาคตประเทศอื่นๆเขาพัฒนาหลังเราแต่เขาสามารถที่จะปิดช่องว่างนั้นได้ทุกปีของเรานี่มันถ่างขึ้นทุกปี เป็นเรื่องที่น่ากลัวมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคตได้ ผมคิดว่าคนในสังคมเนี่ยจะให้เท่าเทียมกันทั้งหมดมันคงไม่ได้ รวยเท่ากันหรือจนเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้แต่ทำอย่างไร ให้ทั้งคนจนและคนรวยมีโอกาสเท่าเทียมกันอยู่ภายใต้กฎหมายที่เท่าเทียมกันได้รับการดูแลและคุ้มครองจากกลไกของรัฐเท่าเทียมกันไม่ใช่คนจนไม่ได้อะไรแต่คนที่มีฐานะดีในสังคมสามารถที่จะบันดาลอะไรก็ได้สิ่งนี้มันทำให้สังคมของเราอ่อนแอไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อีกอันนึงก็คือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาซึ่งก็พูดกันบ่อยพูดกันมาก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการ เพื่อให้การศึกษาของเรามีประสิทธิภาพมากกว่านี้ได้เยาวชนที่มีสมรรถนะที่มีความสามารถที่มีความรู้พร้อมที่จะเดินหน้า เข้ามารับผิดชอบประเทศชาติได้ดีกว่านี้ต่อไปนี้ ภูมิภาคนี้จะเต็มไปด้วยการแข่งขัน ในประเทศไทยเองก็ต้องมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นในโลกกว้างจะต้องมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นคนของเราเนี่ยความสามารถในการแข่งขันจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการศึกษาจะต้องมีการ ปฏิรูป ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวมทั้งท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งจะเป็นประธาน ในคณะกรรมการคัดสรร จาก 11 กลุ่มที่ว่าเนี่ย แล้วก็จะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความสนใจได้รับความร่วมมือ จาก เยาวชนจากสถาบันการศึกษา จากองค์กร แม้แต่องค์กรวิชาชีพภาคประชาสังคม ก็สามารถที่จะเข้ามีส่วนร่วมได้ ขออย่างเดียวว่าคนที่ส่งเข้ามาต้องอายุไม่เกิน27 ปีเท่านั้นเองฮะ แล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาก็ได้ มีทีมแนะนำพี่เลี้ยงเข้ามาก็ได้ไม่มีปัญหามีโค้ชมาได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าขออย่างเดียวว่าให้แต่ละ3คนในแต่ละทีม รวมกันแล้วเนี่ย มีความรู้มีความเข้าใจมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำเสนอความคิดใหม่ๆผ่านโครงการ คิดสร้างชาตินี้กับเราด้วยเท่านั้นเองครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ